สวัสดีพี่น้องจ๋ามามามากินปลาแดกบองบองแล้วมื้อนี้สิมากินปลาแดกบองเด้อพี่น้องจ๋า กินกับปลาแดกบองกับอะไร มะม่วง <laughs> ขอบคุณหมู เอาบองหมูมาฝาก สดๆจากประเทศ กัมพูชา <laughs> มาเด้อพี่น้อง มากิน มะม่วงสดๆกับปลาแดกบอง ปลาแดกบองเฮ็ดเอง แต่ว่าม่วงมาจากทางไกล กัมพูชา แค่ปากก็น้ำลายแตกแล้ว นี่พี่น้องจ้า แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บนังเตแซ่บปลาแดกบองอยู่ของ มาเด้อ หอม หอมมะม่วงสดๆพี่น้อง แซ่บหลายปากบ่ได้ ฟินกับกินน่ะ กินหม่องมันเฮาเนาะ กินอย่าง เป็นความสด ปลาแดกบองอวดตัวพี่น้อง แซ่บแซ่บ เผ็ด แซ่บแซ่บใส่มะเขือเทศพร้อม พี่หันมาหา
Ah, ton ปลาแดก.
มีปลาแดก ผัวว่ากินปลาแดกแต่พะเนาะ ปลาแดกกับเวกมองก็เชดี แซ่บ ถ้าใส่ปลาแดกสิรสชาติอีกแบบหนึ่ง หลับตา ม่วงมันเฮาส้มได้ใจอีหลีพี่น้อง จนหลับตา หอม <laughs> อ่ำ มาเด้อพี่น้องจ๋า มะม่วงเปรี้ยว กับปลาแดกนัวๆ จนหลับตา เผ็ดแต่แซ่บ เปรี้ยวจนสั่น <laughs> น้ำลายแตกเอง แล้วก็ได้พี่น้องมันน่ะ หาน้ำก่อน <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เอาน้ำก็มาเนี่ย ส้ม